แดดเลย แดดแรงๆแดดผิดปกติตอนเช้าเนี่ยมันน่าน่ากลัวนะน่ากลัวเป็นแดดฝนนะเนี่ย สังเกตดูถ้าแดดเช้าๆมันแดดผิดปกติเลย มันร้อนมันมันจ้าอย่างนี้ อย่างตะวันเที่ยงนะ แต่มักจะเป็นแดดฝน ฝนตกฝนตกแดดแต่แดดจะจัดมันตกมันตกจ้ามันตกแรงเลยไม่ได้ตกดินนี่เนี่ย เออ ฝนฟ้ายามนี้มันก็ยามฝนนั่นแหละ แต่น้ำท่วมเมื่อเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไอ้ทาง น้องสาวที่จังหวัดน่านส่งส่งคลิปส่งอะไรโอ้ยมันเนี่ย ไอ้ ชั้นล่างนี่น้ำเต็มชั้นล่างเลยนะ แล้วแล้วในตัวเมืองคิดดูสินค้าทุกอย่าง สินค้าของคนเมืองมันก็อยู่ชั้นล่างเท่านั้นใช่ไหมเพราะนั้นเสียหายมหาศาลเลยถ้าน้ำท่วมตามตามตามขอบนอกเมืองเนี่ยมันยังเสียเสียเฉพาะพวกทุ่งนาพวกไร่นามันคิดเป็นเงินมันไม่เท่าไหร่ แต่มันท่วมเนี่ยมันท่วมในเมืองอ่ะ มันท่วมชั้นล่างเต็มเลยนะเนี่ย ชั้นล่างเต็มเลยมันสินค้าทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นล่างอ่ะ สินค้าทุกอย่างเขาว่ารถนี่ลอยน้ำไปตามน้ำนี่เป็นพันๆคัน ไอ้ที่ปั๊มน้องสาวมันอยู่บนเนินน้ำไม่ไปท่วมโอ้ยรถมันจอดแน่น ไป จนรถจะเข้าในปั๊มไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็มามาอาบน้ำในปั๊มมาชาร์จโทรศัพท์ในปั๊มเนี่ยโอ้จนจนเครื่องสูบน้ำพังเลย <laughs> เห็นหลานบอกว่าไอ้เครื่องสูบน้ำนี่ปั๊มน้ำเนี่ยพังเลยมันมันอาบน้ำกันทั้งวันทั้งคืนเลยถูกไหมมันเพราะคนมันเยอะมากเลยเนี่ย แล้วตอนนี้ตอนนี้ไอ้หน่วยประชาสงเคราะห์ไอ้ผู้คนที่ไปสงเคราะห์ไปช่วยมันก็หลั่งไปชายแดนหมดอ่ะ ที่นั่นก็โอ้ยอดอยากขาดเฉินขาดแคลนกันน่าดูเลย เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ จังหวัดน่านเนี่ยน่าไปสงเคราะห์เขาอยู่ เพราะมันพอน้ำท่วมสินค้าหมดเลยไอ้ไอ้ที่เราไปดูเนี่ยพิพิธภัณฑ์รูปภาพเนี่ยอยู่ใต้น้ำเลย <laughs> มิดหลังคาอยู่ใต้น้ำเลยเพราะมันอยู่ริมน้ำน่านเนี่ย แล้วมันอยู่ช่วงที่น้ำน่านมันแทงเข้ามาเพราะเป็นทางโค้งอ่ะนะ อยู่ใต้น้ำเลยแล้วมันมันลงไปที่ต่ำมันลุ่มลุ่ม มันต่ำกว่าถนนเยอะเลยนะตัวนั้นน่ะ เห็นแล้วน่าสงสาร ไอ้ไอ้ตอนนี้พอน้ำมันลดในเมืองอ่ะขี้โคลนขี้ตมไปอยู่ในบ้านดิโอ้ยสูงกว่าหัวเข่า เออปรากฏว่าเอารถตักเลยเอารถตักวิ่งเข้าไปตักในบ้านเลยนะ เออสินค้าสินค้าอะไรต่ออะไรมันเป็นขยะไปหมดแล้วเนี่ย พวกโต๊ะพวกอะไรต่ออะไรมัน แต่ไอ้ไอ้เฮือนทางต่อนี่น้ำไม่ถึง เออเฮือนทางต่อ น้ำไม่ไม่น้ำไม่ถึง มันมันไปถึงขอบขอบเพราะไอ้ไอ้ทางนั้นเขาว่ามัน ทางระบายน้ำไม่ดี น้ำไปไม่ถึง แต่ว่าในตัวเมืองอ่ะ ไอ้ตัวเมืองไอ้วัดอะไรวัดช้างค้ำที่เราไปดูกันน่ะนะ ไอ้รถมันก็ไปจอดเป็นนึกว่ามันที่สูงอยู่กลางเมืองที่สูงรถไปจอดที่ไหนได้รถลอยไปตามน้ำเลย <laughs> ท่วมเข้าไปในโบสถ์ในอะไรต่ออะไรหมดเลย โอ้ยนึกแล้วมัน นี่แหละพอเวลา ไอ้ภัยธรรมชาติต่างๆทั้งหลายขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ น่าวิตกกังวลแต่ว่าบ้านเราถ้ามาเปรียบเทียบกับเมืองนอกอ่ะ มันยังห่างไกลกันเยอะ เมืองนอกภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวอะไรต่ออะไรเนี่ยบ้านเราขนาดนี้ร้องวนโวยวายจะจะขาดใจแล้วเพราะเราไม่เคยเจอ พอมาเจอเจอทีหนึ่งแล้วโอ้ยแต่ว่าจังหวัดน่านเขาบอกว่า น้ำท่วมน้ำมากในรอบหนึ่งร้อยปี ไอ้ปีที่น้ำท่วมมากๆอะไรต่ออะไรนั่นนะยังไม่เท่าไม่ไม่เท่าไอ้ไอ้ครั้งนี้ แล้วเขาบอกว่าทางการก็ประกาศประกาศเตือนมาเป็นอาทิตย์ ว่าให้รีบขนย้ายรีบเคลื่อนย้ายอะไรต่ออะไรแต่ชาวจังหวัดน่านเขาไม่คิดว่าน้ำมันจะขนาดนี้ เขาก็ป้องกันในระดับหนึ่งเลยแหละแต่พอน้ำมันมาจริงๆแล้วมันมาเกิน ขำอีกเอมันมันไออีกบ้านหนึ่งหน้าทั้งหน้าขำด้วยหน้าตกใจด้วย น้ำบ้านมันสองชั้น บ้านมันท่วมมิดชั้นล่างแต่ชั้นบนไฟไหม้ <laughs> มันอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วคงจะไฟฟ้าช็อตแต่นะพอน้ำมาไฟฟ้าช็อตลัดวงจรอะไรต่ออะไรมาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ มันเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมาโดยไม่คาดหมาย โดยไม่คาดคิดไอ้คนที่เขาอยู่ในอยู่ในอยู่ในเหตุการณ์นั้น เขาก็ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อน เพราะว่าเขาไม่คาดคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้เตรียมพร้อมหรือเตรียมพร้อมก็เตรียมไว้ได้ได้เล็กๆน้อยๆ มันเข้าเข้าปลาอาหารของอยู่ของใช้ของอะไรต่ออะไรมันก็ขาดเขินขาดแคลนไปหมดเพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ในภาวะที่ยังมีความสะดวกสบายไม่ได้เดือดร้อน พอจะสงเคราะห์ได้มันก็น่าจะสงเคราะห์กันไปแบ่งปันกันไปเพราะโลกเรานี่ถ้ายังตราบใดก็ตามยังมีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันช่วยเหลือตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยเขาขาดอะไรเราพอช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือในสิ่งนั้นเราขาดอะไรเขาพอจะช่วยเหลือในส่วนนั้นได้เขาก็พอมาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นถ้าสังคมเราอยู่ด้วยการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน และสังคมเราเนี่ย เนี่ยจะมีแต่ความความสุขความเจริญทั้งนั้นแหละแม้จะมีภัยธรรมชาติมีภัยอะไรต่ออะไรมาไม่ว่าจะภัยธรรมชาติภัยสงครามเหมือนกับในขณะนี้ชายแดนเราเนี่ยการสงเคราะห์โอ้โหหลั่งหลั่งไหลไป วันนี้ของเราเนี่ยทางทหารก็จะมา มาขนน้ำขนน้ำพุทธมนต์ขนข้าวสารอะไรต่ออะไรไปที่เรามีอยู่ก็จะขนเข้าไปแจกพวกทหารอะไรต่ออะไรไป นี่แหละเพราะฉะนั้น สังคมใดก็ตามเนี่ยถ้ามีการสงเคราะห์กันมีการช่วยเหลือกัน สังคมนั้นอบอุ่นแน่นอนเลยและโดยเฉพาะพวกเราสังคมชาวพุทธ สังคมชาวพุทธนี่เรื่องน้ำจิตน้ำใจเนี่ยมาอันดับหนึ่งพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องการให้ทานการให้ทานนี่มาเบื้องต้นเลยเพราะสังคมเราจะมีความสุข การในการอยู่ร่วมกันได้เพราะการให้ทานคือการเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกันไป เพราะว่าการเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันเนี่ยมันแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจ พอว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีน้ำจิตน้ำใจไอ้น้ำจิตน้ำใจที่แผ่ขยายไปไอ้ความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นเหตุให้ให้เอารัดเอาเปรียบกันให้เกิดการคดโกงกันเกิดการอะไรต่ออะไรมาเบียดเบียนกันมันก็ลดน้อยลงลดน้อยลงเพราะว่าการให้ทานเนี่ย น้ำจิตน้ำใจเนี่ยมันจะลดทอนไอ้สิ่งเหล่านั้นเพราะสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาจากความตระหนี่ถี่เหนียวความตระหนี่ถี่เหนียวมีมากเท่าไหร่ความเห็นแก่ตัวก็มีมากขึ้นความเห็นแก่ตัวมีมากขึ้นมันก็เกิดเกิดความโลภคอยจะเอารัดเอาเปรียบกันคอยจะ คอยจะเบียดเบียนกันคอยจะคดโกงกันอะไรแบบนั้นแหละสังคมไหนก็ตามเดี๋ยวพังแน่นอนเลยไม่ว่าสังคมเขาสังคมเราถ้ามีมีอย่างนี้แล้วพังกันทั้งนั้นหาความสุขไม่ได้ทั้งทั้งที่อยากอยากมีความสุขแต่ถ้ามีแต่มีแต่ความตระหนี่ก็เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันเกิดการคดโกงกันเกิดการปีนเกลียวกันแล้วมันมันสังคมไม่ว่าเขาว่าเราหาความสุขไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นความสุขจะเกิดขึ้นมาได้เบื้องในเบื้องต้นก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการอยู่ร่วมกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันน้ำจิตน้ำใจเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่มันแสดงออกมาได้ด้วยการสงเคราะห์เจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกันซึ่งเราเรียกกันว่าการให้ทานนี่แหละพระพุทธเจ้าเล็งเห็นความสำคัญส่วนนี้แหละ จึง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 ตั้งตั้งข้อปฏิบัติมาเป็นเป็นข้อหนึ่งเป็นเบื้องต้นเลยทาน พอทานแล้ว การอยู่ร่วมกันเราก็มีความความสุขความความสบายในระดับหนึ่งแล้วไอ้การการระแวงกันว่าเขาจะมาเอาเปรียบเราเขาจะมาเขาจะมาแต่ไอ้เอารัดเอาเปรียบกันเขาจะมาไอ้ลักจกชิงวิ่งราวหรือจะมาคดโกงเราอะไรต่ออะไรต่างๆมันก็ลดน้อยลงลดน้อยลงจากนั้นมาด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านท่านก็ต้องให้รู้จักอดกลั้นกิเลสให้รู้จักควบคุมกิเลสให้มันอยู่ในขอบในเขตอย่าปล่อยมันล้นขอบล้นเขตออกมาจนกระทั่งนำกายวาจาของเราไปไปเป็นเครื่องมือของมันพอเรามีความอดกลั้นต่อกิเลสทุกตัวที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของเรามันแสดงตัวตนอะไรออกมาเราเราเราอดกลั้นมันไว้ควบคุมมันไว้มันอยู่ในขอบในเขตเท่านั้นแหละถึงแม้เราจะเป็นปุถุชนมีมีกิเลสก็ตามแต่เราก็มีความสุขได้ แต่จึงเปรียบเทียบเหมือนกับไฟมันที่มันอยู่ในเตามีมีเตาเป็นขอบเขตอ่ะไอ้ไฟนั้นก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายหุงต้มแกงกินอะไรก็ได้ กิเลสที่มันมีมีความอดกลั้น มีเจตนามีความอดกลั้นมีมีความควบคุมมันให้มันอยู่ในขอบในเขตไม่ล้นขอบล้นเขตออกมาเนี่ยเราก็มีความสุขในอัตภาพของปุถุชนนี่แหละปุถุชนก็มีความสุขได้สุขในอัตภาพของปุถุชนแต่ว่ามันยังไม่ถึงระดับอริยบุคคลเท่านั้นแหละ มันสุขแบบแบบแบบปุถุชนแบบโลกเรานี่แหละ มันก็มีความสุขได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงบัญญัติศีลไว้เป็นข้อปฏิบัติอันดับที่สองรองมาจากทานศีลศีลนั้นเป็นเป็นกำกำกับกิเลสนี่แหละทางกายทางวาจาของเรา จากนั้นมาท่านก็สอนให้ภาวนาภาวนาเพื่อมาชำระจิตใจของเราที่มันมีความเศร้าหมองมีความเศร้าหมองจากกิเลสทั้งหลายที่มันทับถมอยู่ภายในจิตในใจของเราแม้มันไม่ได้อาหารจากภายนอกเออคือการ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 เบียดเบียนกันการผิดศีลข้อไหนข้อไหนก็ตามเถอะเออมันก็มีมีมีความสุขในอัตภาพของปุถุชนแต่มันก็มีความเศร้าหมองขุ่นมัวที่เกิดขึ้นมาจากอารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งที่มันทับถมอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราพระพุทธเจ้าจึงสอนในเรื่องการภาวนาจิตภาวนาเพื่อมาชำระชำระไอ้ความเศร้าหมองความขุ่นมัว ลกลุงลังภายในจิตในใจด้วยอารมณ์เรื่องราวจากความนึกคิดปรุงแต่งจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรต่างๆนานาเหล่านั้นให้มันเบาบางจางออกไปจางออกไปเพราะจิตมันมีหลักยึดจิตมันมีพุทโธเป็นหลักยึดไว้เราจะนั่งอยู่ที่ไหนก็หลับตาพุทโธพุทโธไปนั่นแหละเราจะเดินไปที่ไหนก็นึกพุทโธกำกับอยู่ภายในจิตในใจจะนั่งอยู่ในรถนั่งอยู่ในบ้านในป่าในวัดให้ให้มีคำบริกรรมแนบสนิทอยู่ภายในจิตในใจของเราให้มากที่สุดด้วยความมีสติคือมีความระมัดระวังรักษาจิตของเราให้รับรับรู้ให้สัมผัสรับรู้อยู่แต่คำว่าพุทโธพุทโธเมื่อจิตมันมีพุทโธเป็นเครื่องอยู่แล้วมันก็ไม่ไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งมันก็ไม่ไปไปคว้านเอาอารมณ์ขึ้นมาแผดเผาจิตใจของเราให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัวให้กุ้มอกกุ้มใจให้คับแค้นใจให้ฟุ้งซ่านหงุดหงิดวิตกกังวลอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเหล่านั้นซึ่งเป็นซึ่งเป็นตัวภัยที่มาครอบงำจิตใจของพวกเรามาแต่ไหนแต่ไรมาเราเห็นไหมล่ะบางคนปล่อยให้อารมณ์เรื่องราวกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดวิตกกังวลอะไรมาครอบงำจิตซะจนจิตมันแตกต้องไปอาศัยอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาไปที่อยู่เนี่ยนะอยู่ในบ้านไม่ได้แล้วต้องไปอยู่ศรีธัญญาด้วยนะหรือบางคนก็ทำอัตนิวิบาตทำลายร่างกายแตกดับไปเสียนั่นแหละ บุคคลเหล่านั้นล้วนแต่มันมันทนไม่ได้ต่อความบีบคั้นภายในจิตในใจทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้น สิ่งเราสิ่งที่บีบคั้นอยู่ภายในจิตในใจมันจะจางเบาออกไปหรือหลุดออกไปไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่โรงพยาบาลศรีธัญญาหรือไม่ใช่การทำอัตนิวิบาตมันต้องทำด้วยจิตภาวนาจิตภาวนานี่แหละจะเป็นการชำระจิตใจของเราให้เบาบางไปจากอารมณ์เรื่องราวจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนับตั้งแต่เราทำความสงบให้เกิดขึ้นพอเรามีจิตใจอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธมันไม่ไปวิ่งวุ่นไปตามความนึกคิดปรุงแต่งเกาะเกี่ยวกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายจิตนั้นก็มีโอกาสสงบได้แต่พอจิตมีมีความสงบอยู่ในสมาธิแล้วมันก็มีมีเกาะคุ้มครองป้องป้องกันภัยต่างๆทั้งหลายที่จะเข้ามาครอบงำจิตแล้วจากนั้นเราก็เดินทางด้านปัญญาเดินทางด้านปัญญาคือแก้ไขความคิดอ่านความคิดอ่านที่จะไปแก้ไขปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกประการนั่นแหละให้ออกไปจากจิตจากใจจากชีวิตของพวกเราเราก็จะมีความแยบคายรอบคอบในการคิดในการพิจารณาอันนี้ที่เราเรียกว่าปัญญาเพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเรายึดเอาหลักเกณฑ์ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ให้เป็นข้อปฏิบัติของพวกเราชาวพุทธก็คือทานศีลภาวนาอยู่อยู่ให้แนบไปกับชีวิตของพวกเราดำเนินชีวิตไปด้วยความด้วยการมีทานมีศีลมีภาวนาอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนจะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรรับพรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรมติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรมตุสังกปานจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล โค วินัส มันเตมภวัตวันตารายโย โสขิติ คายุโก อภิวาทนาสิ ริสานิจังวุธาปจายโน ธรรม วายทานติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อายุโดภรโดเทโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขสดาตเมธาเว สุขันโสอธิคจติ อายุงกตวานพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยยายสวะโหติ ยะถายะโทปปาชติติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภพุทธานุภาเวปนายสดาโสติภวันตุเตภ วะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวปนายสดาโสติภวันตุเตภ วะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวปนายสทาโสติภ วันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงนะ จัดอาหารทานซะก่อนทานอาหารซะก่อน